คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม คุณบอมเคยมาเล่าเรื่องห้องเดี่ยวไม่เดียวดายกับ The Ghost Radio ของเราแล้วครับเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะคุณบอมและก็น้องชายขี่รถกลับบ้านแล้วก็ได้เจอเรื่องราวชวนขนลุกเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักหกปีที่ผ่านมาคุณบอมมาพร้อมกับเรื่องถนนสายหลอนมาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกกันเลยครับสวัสดีครับคุณบอม
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณบอมตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนนะครับ
ที่จังหวัดนนทบุรีครับพี่
อยู่ที่นนทบุรีคุณบอมเราคุยกันล่าสุดคือห้องเดี่ยวไม่เดียวดายนานแล้วหรือยังนะ
ครับผม อ่าประมาณสองอาทิตย์ได้ครับพี่
ประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมา
ถูกต้องครับ
เออนะครับครั้งนี้คุณบอมมาอีกหนึ่งเรื่องแต่เป็นเรื่องที่ย้อนกลับไปประมาณสักหกปีที่ผ่านมาตอนนั้น
ครับผม
ขี่มอเตอร์ไซค์ กลับบ้าน
ใช่ครับ
แล้วก็เจอเรื่องนี้
ใช่ครับพี่
ไปเจออะไรมาเล่าให้ฟังหน่อย
ครับก็สวัสดีพี่แจ็คนะครับแล้วก็ทีมงาน เดอะโกส ครับแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับ
ก็เรื่องนี้อ่าต้องบอกก่อนเลยว่าผมอาจจะจำเวลาผิดไปหรือคลาดเคลื่อนไปครับก็นานพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่โดยประมาณก็หกห้าหกปีขึ้นแน่นอนครับผม
อือฮึอือฮึ
ก็ช่วงนั้น อืมเกม PlayStation ทูเนี่ย จะกำลังฮิตเลย
ครับ
นะครับ ซึ่งผมก็ได้เดินทางไปจังหวัดหนึ่งเออจังหวัดทางภาคเหนือครับจังหวัดเออชื่อจังหวัดได้ใช่ไหมครับพี่
ได้ครับผม
จังหวัดตากครับผม
อืม
ก็ไปบ้านญาติที่นั่นครับ
ครับ
ก็เอาแพเอาเกมไปเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ เล่นกับน้องชายนะฮะตามปกติเพราะว่าช่วงเย็นอะเราไปตลาดมาแล้วก็ได้ซื้อแผ่นเกมมาด้วยแต่พอเอากลับมาเล่นที่บ้านเนี่ย
ครับ
คือเกมมันไม่สนุกไม่ถูกใจ <laughs> เราก็เลยแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวไปเปลี่ยนกันดีกว่าอะไรเงี้ยครับชวนน้องชายขับรถไปแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า
อืม อืม ครับ ครับ
พื้นที่ต่างจังหวัดแต่พี่ สองทุ่มมันก็ค่อนข้างที่จะเงียบแล้ว
ใช่
ครับแล้วก็ด้วยเส้นทางอ่ะค่อนข้างเปลี่ยวเลยเพราะว่าตัวเมืองกับตัวบ้านค่อนข้างที่จะไกลกันพอสมควร
ครับ
ประมาณ สิบกิโลน่าจะได้มั้งพี่น่าจะประมาณนั้นนะฮะ
อืม อืมอืม
ทีนี้ก็เลย คุยกับน้องชายว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนแผ่นเกมกันดีกว่าที่ร้าน
ครับ
มองดูเวลาตอนนั้นก่อนออกจากบ้านก็ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆประมาณนั้นนะฮะ
ครับ
ก็ขับมอไซค์ไปกับน้องอะไรครับจนไปถึงตลาดก็เปลี่ยนแผ่นเกม
อืม
อะไรเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรครับปกติก็แวะซื้อนู่นซื้อนี่กินแวะเซเว่น แล้วก็ขับรถกลับกัน
ครับ
ครับ ทีเนี้ย ในขณะที่ขับรถกลับมาตามทางเรื่อยๆตามทางชนบทอะนะพี่ทางเปลี่ยวๆนะฮะ
อืม ครับ
มันก็ รถที่จะสวนมามันค่อนข้างที่จะน้อยมันมัน
อืม
มันไม่ได้พลุกพล่านเหมือนในกรุงเทพ
ครับ
บ้านเราอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ขับมาเรื่อยๆเป็นรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆนะฮะ
อืม
ตามทางก็จะแบบขึ้นเขาบ้างลงเขาบ้างอะไรเงี้ยครับเป็นเขาลูกเล็กๆเป็นเนินอะไรเงี้ยฮะ
ครับ ครับ
แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งผมก็ขับมา มันเป็นทางขึ้นเขาครับขึ้นเนินแล้วเป็นโค้งซ้าย
อืม อืม
ทีเนี้ยในขณะที่ขับมาปุ๊บไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่ส่องที่ส่องไปทางข้างหน้า
ครับ
มันส่องไปที่เสาไฟฟ้าต้นหนึ่ง
อืม
ครับผมก็มองทางเสร็จปุ๊บผมสายตาผมไปสะดุดกับสิ่งสิ่งหนึ่ง
อืม
ภาพที่ผมเห็นคือเป็นเสาไฟแล้วก็มีลักษณะเหมือนป้ายคล้ายๆป้ายโฆษณาหรือป้ายหาเสียงอะไรสักอย่างนะฮะ
อืม ครับ
แต่ทีเนี้ยผมเห็นหน้าคนยืนเกาะป้ายแล้วโผล่หน้ามาข้างแล้วมองมาที่ผม
หุยเป็นหน้าคน
ใช่ฮะ
โผล่ออกมาจากข้างๆป้าย
ใช่ครับพี่เห็นชัดเจนมาก
เออ เออ
แล้วแบบว่าสภาพหน้าเขาแบบว่า แห้งกลาง
อ่า
เหมือนแก่ๆเหมือนคนผอมหหนังหน้าติดกระดูกอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อ่า ครับครับ
ผิวหน้าแบบว่าแห้งมาก
อ่า
แล้วหัวฟูผมหยิกอะไรเงี้ยฮะผมก็คิดในใจคนบ้าแน่นอน
อ่า คนสติไม่ดี
ถูกต้องฮะยังไงผมคิดว่าต้องเป็นคนบ้าแน่นอนและในขณะที่ผมคิดปุ๊บ
อ่า อ่า
คือช่วงเวลาตอนนั้นมันแค่แป๊บเดียวพี่แต่ผมมาไล่เรียงเรื่องราวทีหลังนะฮะ
ครับ
พอพอผ่านจุดนั้นไปปุ๊บผมก็มาสะดุด ผมมาเอะใจเฮ้ย ถ้าเป็นคนบ้าหรือถ้าเป็นคนจริง
อืม อืม
คือป้ายป้ายโฆษณาที่ผมเห็นน่ะ ความกว้างความยาวไม่เกินหนึ่งตัวคนแน่นอนประมาณเอวเราได้พี่
อ่า อ่า
และถ้าผมเห็นหน้าเขา
ครับ
แล้วท่อนล่างเขาอยู่ไหน
อืมอืม
คือผมเห็นแต่ท่อนบนมันก็เป็นอะไรที่น่าสงสัยแล้วในขณะที่ขับรถแล้วก็คิดไปด้วย
ครับ
ไอ้เจ้าน้องผมเนี่ยอยู่ดีมันก็จิกเสื้อผมแล้วมันก็ร้องอื้ออยู่เงี้ยพี่
อ่าอ่า
ผมว่าเฮ้ยไปไรเออบอกพี่ขับเร็วขับเร็วผมก็อ่าผมก็ไปขับเร็วๆเลยบิดเต็มที่เลย
ครับ
แล้วในจุดจุดนั้นน่ะรู้สึกมันจะมีบ้านร้างอยู่ขวามือหนึ่งหลัง
อืมอืม
ผมก็ ใจวิวๆแล้วเริ่มเริ่มไม่ไม่ปกติไม่โอเคแล้ว
ครับ
ก็รีบขับกลับเลย พอกลับถึงบ้านปุ๊บด้วยความตกใจ ต่างคนต่างแยกย้ายนอนเลยพี่
อืม
แบบโดยที่แบบว่าไม่ถามกันคือมองหน้ารู้แล้วน้องผมเนี่ยร้องไห้น้ำตาไหลพรากตลอดทางจนถึงบ้าน
ครับ
ครับแล้วก็ทีนี้เราไม่ได้คุยกันเลยไม่เล่นเกมแล้วไม่อะไรแล้วนอนคือต่างคนต่างนอนแต่นอนไม่หลับหรอก
อืม ครับ
ก็เลยนอนคิดว่าผมเจออะไรมาสิ่งที่ผมเห็นคืออะไร
อืม
แล้ว ใช่คนไหมอะไรเงี้ยแต่ก็ยังปลอบใจตัวเองอยู่นะฮะว่าขอให้เป็นคนเถอะ
ครับ
อะไรเงี้ยครับยังคาใจอยู่
ครับ
จนคืนนั้นผมก็หลับไปเองไม่มีอะไรจนมาตอนเช้า
อืม
ก็ตื่นมากินคงกินข้าวทำภารกิจส่วนตัวกัน ก็มานั่งล้อมวงกินข้าว
ครับ
ก็จะมีคนอื่นในครอบครัวในบ้านด้วยอะไรเงี้ยฮะ จนขณะนั่งกินข้าวอยู่ ตาผมที่เป็นเจ้าของบ้าน
อืม
เดินมาด้วยแบบว่าสีหน้าขึงขังแล้วแบบจริงจังมากเลย
อ่า
ถามว่า เมื่อคืนไปทำอะไรมา
อ่า
ผมว่า ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรนี่ก็ไปตลาดมา ก็เล่าให้เขาฟังเขาบอกมีอะไรพูดมาตรงๆอ่ะเราก็เริ่มคุยกันแล้วผมก็เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังว่าผมเจอมาอย่างนี้แต่ผมอะห้าสิบห้าสิบอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมยังเชื่อว่าเป็นคนอยู่พี่
ครับ อืม อ่าอ่าอ่า
จนน้องผมเริ่มตัวสั่น
ครับ
ร้องไห้
ครับ
แล้วน้องผมบอกว่าไม่ใช่คนยังไงก็ไม่ใช่คน
อ่า
ในเรื่องที่ผมมาเล่ามาข้างต้นคือเหตุการณ์คือภาพที่ผมเจอมุมที่ผมเจอนะฮะ
แค่นั้นถูกไหมเราเห็นแค่นั้นเออเออ
ใช่ฮะ อ่าถูกต้องฮะส่วนเรื่องต่อไปคือมุมที่น้องผมเห็น
เออ เออ ครับ
ผมก็ถามว่าเฮ้ยเมื่อคืนเอ็งเห็นเหมือนกับที่ข้าเห็นหรือเปล่า
อ่า
บอกมุมที่ผมเห็นเขาก็เห็นฮะเห็นหน้าคนแต่พอเลยจากจุดนั้นมาเลยโค้งนั้นมาปุ๊บมาตามทาง
ครับ อืม อ่า
เขาก็หันไปมอง
ครับ
แล้วเขาก็เห็นในภาพที่เขาเห็นอุ้ยพี่ขนลุก
อ่า
พี่นึกภาพนะฮะ
ครับ
ทางเปลี่ยวๆไฟไฟไฟเบรกสีแดงๆของมอไซค์สลัวสลัว
ครับ
เห็นโอ้ยเห็นป้าคนนั้นน่ะวิ่งตามมาและกำลังยื่นมือมาข้างหน้า
อ่า อ่า เออเออเออเป็นป้า
วิ่งตามใช่ฮะโอ้ยขนลุกเลยพี่ยิ่งเล่ายิ่งขนลุก
เออเออ อ่า ครับ
คือวิ่งตามมาเพื่อจะอะไรไม่รู้อ่ะพอผมพอน้องผมมันเห็นมันก็หันกลับมาแล้วบอกให้ผมขับเร็วๆที่บอกจุดเสื้อผมนั่นแหละครับประมาณนั้นแล้วทีเนี้ย
อ่า ครับ
ผ่านมาได้ช่วงหนึ่งผ่านไอ้ตรงบ้านบ้านร้าง
ครับ
เขาก็วิ่งหายเข้าไปในบ้านร้างหลังนั้น
อ่า
ใช่ฮะแล้วทีเนี้ย นึกว่านึกว่าจะพ้นแล้ว
อ่า
พอผ่านมาได้ระยะหนึ่งเขาวิ่งโผล่ออกมาจากป่า
อ่า
ถัดออกมาอีกก็คือยังตามอยู่
อ่า ครับ
ค่ะแล้วทีเนี้ยก็ถึงบ้านแต่น้องผมมาด้วยความกลัวมันบอกว่ามันก้มหน้ามันเห็นวิ่งโผล่มาจากป่าอีกทีนึงอ่ะคือมัน
อ่า
มัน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 ไม่มองแล้วอ่ะมันมันก้มหน้าก้มตาอย่างเดียว
ครับ อืม
ครับอันนี้ก็คือเรื่องในมุมน้องผมที่เห็น
อืม
แล้วหลังจากนั้น ผมก็แยกย้ายกันนอนถูกไหมฮะ
ครับ
ทีนี้มาในมุมมองของตาผมที่เดินมาถามผมแล้ว
ที่มาถามว่าไปทำอะไรกันมา
ถูกต้องครับ
เออ
ตาผมนอนอยู่บ้าน
อ่า
ก็คือแบบว่าผมเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วตาจะเป็นคนที่แบบว่าคนโบราณนะนะพี่แกก็ชอบแบบนอนระเบียงนอนเตียงเอนอะไรของเขาน่ะ
ครับ
เพื่อเฝ้าบ้านดูนู่นดูนี่
อืม
อ่าแล้วทีเนี้ยอยู่ดีๆแกบอกว่า หมาเห่าหมาประตูรั้วบ้านผมจะเป็นประตูสังกะสีพี่เป็นประตูสังกะสีที่เลื่อนปิดเปิดให้เพื่อให้รถใหญ่เข้าได้
ครับ ครับ
แล้วจู่ๆวันนั้นน่ะหลังจากผมเข้าบ้านไปแล้วอ่ะ
อืม
หมาครับมันเห่าอะไรก็ไม่รู้ค่อนข้างที่จะเสียงดังเลย
ครับ
เห่าแล้วแบบว่ากระโจนประตูเห่าด้านนอกโฮ่งโฮ่งโฮ่งแบบว่า เห่าแบบเหมือนเห่าโจรเหมือนเห่าอะไรที่เราเห็นในหนังเลยครับพี่
อืม
ตาเขาเลยลุกขึ้นมาดุหมาบอกเฮ้ย เห่าทำไมอะไรเงี้ย แล้วหมาก็แบบหงอยไปเลยฮะหมาก็เงียบ
อืม ครับ
แต่สิ่งที่ตายังได้ยินอยู่คือแบบว่า ปั้ง
อืม
ฟึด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 ปั้ง
ครับ
ฟึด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 ปั้งอยู่เงี้ยประมาณสามสี่ครั้ง
อาอา
จนตาผมต้องเดินลงไปดู
อา
พอเดินลงไปดูปุ๊บแกก้าวขายังไม่ทันใส่รองเท้าเลยลงจากหน้าชานบ้านหน้าบ้านปุ๊บลงไปที่ใส่รองเท้าแล้วมองไปหน้าบ้านอ่ะ
ครับ อา
แกบอกแกเห็นเป็นเงา
อา
เป็นเงาน่าจะผู้หญิงนั่นแหละ
ครับ
วิ่งมาแล้วเอามือผลักประตูบ้านนะพี่
เฮ้ยไอ้ไอ้เสียงปั้งอะนะ
ปั้ง ใช่ฮะ
เออๆ
ปั้งแล้วก็คือแบบว่าถอยหลังฟึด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 ไปกลางถนนแล้ววิ่งมาชาร์จใหม่ปั้ง
เออ เออๆ เออ
ถอยหลังฟึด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 แล้ววิ่งมาปั้งอยู่งั้นนะฮะ
อุ๊ยน่ากลัวว่ะ
ครับ
เออ
แต่ต้องบอกก่อนว่า ทางความเชื่อทางภาคเหนือทางบ้านยายผมนะฮะ
ครับ
คืออืม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะมีอย่างบ้านยายผมอ่ะก็จะมีหิ้งมี
อืม
บูชาครูต่างๆเป็น
ครับ
จะเรียกว่าร่างทรงก็ได้แต่ว่ายายผมไม่เคยเข้าทรงไม่ได้รับเข้าทรงไม่ได้อะไรอย่างนี้นะฮะแต่เขาแค่แบบว่าเหมือนเขามี
อืม
สัมผัสวิเศษที่สืบทอดต่อมาเหมือนหนังร่างทรงประมาณนั้นแหละฮะแต่ว่าไม่ไม่ได้มีการเข้าทรงเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ อืม
แค่แบบว่าเหมือนกับว่าบรรพบุรุษเคยมีมาเขาก็ส่งต่อมาอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ซึ่งคนโบราณสมัยก่อนตาเตยายผมเขาก็จะมีคาถาที่แบบว่า ทางพื้นบ้านเขาอะไรเงี้ย
อืม
ตาเขาก็บอกว่าเขายกมือไหว้ศาลพระภูมิยกมือไหว้ศาลอะไรเงี้ยบนบ้านนะฮะ
ครับ
บนหิ้งอะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่าอย่าอย่ามาบุกรุกอย่างนี้อย่ามาทำอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยขอละทางใครทางมัน
อืม อืม ครับ
ถ้าใครทำผิดอะไรถ้าใครไปทำอะไรมาผิดจะให้ไปขอขมา
ครับ
ประมาณนี้ฮะ
อืม
ก็ เงียบทุกอย่างก็คือสงบแต่คืนนั้นคือตาเขาก็เฝ้าหน้าบ้านจนไม่ได้นอนแต่เขาไม่ได้เล่าให้ใครฟังไม่ได้เรียกใครปลุกใครขึ้นมา
อืม ครับ ครับ
อ่าอันนี้คือจบไปในในในเรื่องของมุมที่ตาเห็น
อืม
จนมา แฟนผมครั้งนั้นคือเป็นครั้งแรกที่ผมพาแฟนผมไปนอนบ้านยายด้วย
ครับ
ครับทีเนี้ยในห้องที่ผมนอนคือเตียงข้างบนอ่ะผมจะนอนกับแฟนส่วนข้างล่างน้องชายก็จะนอน
อืม
ทีเนี้ยหัวเตียงอ่ะจะเป็นหน้าต่างครับ
ครับ
ซึ่งจะมีแสงจันทร์สาดเข้ามาในห้องจะมองเห็นสลัวสลัวอยู่บ้าง
อืม
และกลางดึกหลังจากที่ผมไม่รู้ว่าเกิดก่อนตาเรื่องตาหรือเกิดหลังตานะแต่กลางดึกอ่ะแฟนผมตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำอะครับพี่
ครับ อืม
แฟนผมพงกหัวขึ้นมาเพื่อจะลุก
อา
สิ่งที่เขาเห็นเขาบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ปลายเตียง
อ่า อ่าโอ้ยเข้ามาในบ้านเลยเหรอวะ
นั่ง ในบ้านนี่นั่งหันหลังนั่งหันหลังครับนั่งหันหลังปลายเตียงแล้วมีลักษณะแต่งชุดไทยมัดมวยผม
เออ เออ อ่า อ่า
แล้วก็มีปิ่นปักผมปักอยู่
อ่า
แฟนผมก็เลยกลัวแล้วก็แบบว่าทิ้งตัวลงไปแล้วก็ กึ่งหลับบ้างไม่ได้หลับบ้างคือพยายามข่มตาให้หลับก็คือไม่มองคุมโปงเนี่ย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
แต่คือตอนนั้นนะผมไม่รู้แล้ว
ครับ
เช้ามาทุกคนถึงได้แบบว่ามันเล่าเรื่องในสิ่งที่ตัวเองเจอแล้วพยายามประติดประต่อ
เออ
ทีนี้ตัวยายผมที่นั่งกินข้าวด้วยที่บอกว่าเป็นมีองค์เป็นมีทรงอะไรประมาณเนี้ยฮะ
ครับ
เขาเลยบอกว่าอ่ะงั้นแบ่งเป็นสองประเด็นนะ ในเรื่องที่ผมไปเจอ
อืม
ผมอาจจะไปเจอในเวลาที่แบบว่า เขามาดักรอใครหรือเปล่าถ้าเรามั่นใจจริงว่าเราไม่ได้ทำอะไรนะซึ่งผมมั่นใจเลยว่าผมไม่ได้ทำอะไรแน่นอนไม่ได้ถุยน้ำลาย
อืม เรา เราแค่ขี่รถผ่าน
ไม่ได้สบถคำหยาบ ประมาณนั้นครับพี่
เออเออ
แล้วเหมือนว่าประมาณว่าเราไปเห็นเขาพอดีอะ
เออเออ
ประมาณนะแล้วเขาจะตามตามมาเพราะว่ายายอ่ะยายเขาจะค่อนข้างเจอเรื่องพวกนี้บ่อยมาก
ครับ
เพราะว่าที่ทางต่างจังหวัดเมื่อก่อนนะพี่เขาจะมีการปล่อยของกันแล้วคืนนั้นเป็นคืนวันพระด้วย
อืม
เหมือนเขาประมาณเขาปล่อยของลมเพลมพัดอะไรกันประมาณนี้เขาจะเล่นของกันที่นั่นเลี้ยงผีเลี้ยงอะไรกันนะ
ครับ
ส่วนประเด็นที่แฟนผมเห็นในห้อง
เออ
ยายบอกว่าอาจจะเป็นแม่ย่าก็ได้แม่ย่าอาจจะอยากมาดูหลานสะใภ้
อืม ว่าใครอาจจะไม่ไม่คุ้นหน้าไม่เคยเห็น
ใช่ฮะ ใช่แล้วใช่ฮะและอีกอย่างคือแบบว่าพอเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย
เออ เออเออ
แม่ย่าอาจจะแบบว่าไม่ต้องห่วงนะมาปกป้องมาดูแลแล้วอะไรประมาณเนี้ยครับ
เออ เออ
เนี่ยครับเรื่องราวก็ประมาณนี้ซึ่ง
โอ้โห
มันมันค่อนข้างเนี่ยเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเข้มข้นเลยจริงๆอะที่ติดต่อทีมงานไป
อืม อ่า ครับ
กะเล่าเรื่องนี้ก่อนด้วย
อืม
แต่พอดีช่วงนั้นหลังจากที่ผมโทรไปเล่าเรื่องห้องเดี่ยวไม่เดียวดายอะพี่
ครับ อืมอืม
เล่าวันอะไรเอ่ยวัน
ครับ
วันอาทิตย์เนาะ
อืม
วันจันทร์ตาผมก็เสีย
อ๋อเหรอ
ตาคนเนี้ยใช่ฮะ
อ่าโอ้ยขอแสดงความเสียใจด้วย
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก
เออนะครับทีนี้เนี่ยเรามาว่ากันถึงอ่าในส่วนของ สิ่งสิ่งนั้นที่ตามมาจากข้างทางอะอย่างจะเป็นที่เหมือนกับที่ยายท่านบอกก็ได้ว่า
ๆครับผม
จริงแล้วเขาอาจจะมารออะไรบางอย่างแต่เหมือนกับเราอะไปจูนไปเห็นเขา
ครับ ครับพี่
ไอ้ตัวเราไม่เท่าไหร่หรอกแต่น้องอะหันไปมองเหมือนเขารู้ว่าเฮ้ยน้องเห็นพอเห็นปุ๊บแล้วตาม
ใช่ ใช่ฮะ ใช่ครับ
เออพอตามมาถึงที่บ้านเนี่ยอ่ะมาเจอคุณตาก็ อาจจะโดนเจ้าท่งเจ้าที่อะไรก็
ใช่ครับ
ก็ก็ว่ากันไปแต่ในส่วนของแฟน
ครับผม
นะครับคือจะบอกว่าเป็นแม่ย่า แม่ย่าท่านไม่ต้องมาเต็มตัวแบบนั้นก็ได้
ใช่ครับ
เออ
คือ ต้องบอกว่าบ้านผมอาจจะแบบค่อนข้างที่จะ
เออ เออ
ทางทางคนทางนู้นนะนะพี่
อ่าอ่า
ค่อนข้างที่จะมีความเชื่อเกี่ยวกับอะไรประมาณเนี้ยฮะ
ครับ อืม
คือบางทีก็ มาแบบ มีกุมกุมารอะไรก็มีอะพี่คือ
อืมอืมอืม
คือยายเขาทำหิ้งทำอะไรไว้แบบว่า
ครับ
มโหฬารเลยใหญ่โตเลย
เออแต่ถนนทางเส้นนู้นนะครับทางจังหวัดตากอะเอาจริงๆก็ส่วนมากก็จะ
ครับ
ก็เปลี่ยวอะพูดกันตรงๆเปลี่ยวครับ
เปลี่ยวพี่ ใช่ครับ
เปลี่ยวจัดๆเลย
ใช่ฮะใช่ฮะสองทุ่มนี่คือเงียบสงัดแล้วครับ
เออ เออนะครับยิ่งเป็นทางไปแบบออกไปทางที่มันเป็นไป
แล้วก็ ใช่
ในส่วนของชายแดนอะโอ้โห
ครับ ใช่ฮะ อันนี้ที่ผมเจอนี่เป็นถนนเส้นใน
อืมอืม
เป็นถนนแบบชนบทเส้นในชานเมืองอะพี่ประมาณนั้น
ครับครับครับ
ครับ
เออ
แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะพอเช้าพอคุยเราคุยกันเสร็จแล้วไอ้เจ้าน้องผมเนี่ยเป็นไข้นะไม่สบายแบบเป็นไข้กับหัวโกนอะไรประมาณเนี้ยฮะ
อืม อืม ครับ
จากการที่เจอมาจังๆเนี่ย
เออ
ยายเขาก็เลยทำพิธีทางทางนู้นนะฮะแบบว่าขอขมาอะไรแล้วก็ได้พาไปทางจุดเกิดเหตุที่โค้งนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วพระจอดเราจอดรถกันเสร็จแล้วเดินข้ามเนินเขาลูกนั้นไป
เออ เออ
ริมแม่น้ำปิงนะพี่ตรงนั้นน่ะเป็นศาล
อ่า หมายถึงว่าตรงตรงป้ายที่เราเห็นน่ะเหรอ
ใช่
อ๋อ
ใช่ฮะตรงป้ายที่เราเห็นปุ๊บแล้วข้ามเนินเขาไปเนี่ยคือคือป้ายมันจะอยู่ตีนเขาเนี่ยแล้วข้ามเนินเขาไปนิดเดียว
อ๋อ ครับ อืม
ข้ามไปถึงปุ๊บจะเป็นริมแม่น้ำปิงตรงนั้นน่ะเป็นศาลผมจำชื่อไม่ได้แล้วไม่แน่ใจเลยเหมือนกันว่าศาลอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องระบุชื่อชื่อศาลครับ
ใช่ครับจะเป็นศาลแบบว่า
อืมอืม
เป็นศาลไม้ที่เขาที่ชาวบ้านสร้างขึ้นแล้วค่อนข้างที่จะ
อืม อืม
ใหญ่พอสมควรเหมือนกันฮะ
อ่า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 ครับ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวโยงกับตรงตรงที่เห็นตรงป้ายนี้หรือเปล่า
นั่นแหละฮะ ใช่ครับคือผมไม่รู้ประวัติเลยไม่ไม่รู้ประวัติเลยว่า
อืม ครับ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครต้องการอะไร
อืม ครับ
อะไรประมาณนี้แต่ว่าสิ่งที่เขา สิ่งที่เขามาทำอย่างเงี้ยไม่ได้มาดีแน่
อืม อืมมันก็อาจจะมาขอ ส่วนบุญก็ได้นะถ้าเรามองอีกแง่มุมนึงอ่ะเหมือนกับเขาคงรอใครสักคนหนึ่งที่เห็นเขาอ่ะและบังเอิญเราสองคนเห็นเขาไง
อืมใช่ครับ ใช่ครับ โหแต่แต่
เออ
ตาเขาบอกว่าจากที่เห็นนะคือบอกว่าเขาแสดงหน้าที่ด้วยความโกรธเลยฮะ
อืม ครับ
พอตายกมือไหว้แบบว่าไหว้ศาลไหว้อะไรเงี้ยครับแล้วก็พูดกับพูดกับเขา
อืม ครับ
ตาเขาจะมีบริกรรมคาถาอะไรของเขานะจะสวดมนต์เป็นอะไรนะ
อืม
คือเขาก็ถอยไปหายไปในมุมมืดหายไป
ครับ
เนี่ยครับในมุมถนนเนี่ยแหละ
อืม นะครับแต่ทั้งหมดเลยก็ผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับเรื่องนี้
ใช่ครับ
อ่าโอเคคุณบอมขอบคุณมากๆที่มาเริ่มต้นกับ
ใช่ใช่ ครับผม
The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้นะคุณบอมนะ
ได้ครับยินดีครับพี่
และครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรอีกก็ติดต่อมานะคุณบอม
ได้ครับได้ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูกหกล้านรับหกล้านทั้ง iOS และ Android